อะไรคือสิ่งที่เหล่านักวาดหวาดกลัวที่สุดในตอนนี้ อันดับ 5 การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและ AI สถิติระบุว่า 41% ของนักวาดรู้สึกกังวลว่า AI อาจเข้ามาแทนที่บางส่วนในอีก 5 ปีข้างหน้า แม้ตอนนี้ AI จะยังไม่สามารถแทนที่ความคิดสร้างสรรค์และเอกลักษณ์ของมนุษย์ได้ แต่การเติบโตอย่างรวดเร็วทำให้นักวาดต้องเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่และปรับตัวอยู่ตลอดเวลา อันดับ 4 การแข่งขันสูงและความคาดหวังของตลาด มีผลงานศิลปะใหม่อัปโหลดมากกว่า 12 ล้านชิ้นต่อปี ความถี่และปริมาณงานมหาศาลทำให้ตลาดมีการแข่งขันสูงการมีฝีมือเพียงอย่างเดียว ไม่พอต้องมีทักษะการโปรโมทและปรับตัวตามกระแสให้รวดเร็ว อันดับ 3 การถูกละเมิดผลงานและลิขสิทธิ์ สถิติระบุว่าคดีละเมิดผลงานศิลปะดิจิทัลเพิ่มขึ้น 35% เมื่อเทียบกับปีก่อน ผลงานถูกนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตขายต่อหรือดัดแปลงจนเสียคุณค่าปัญหานี้สร้างความเสียหายทั้งรายได้และจิตใจและกระบวนการทางกฎหมายมักซับซ้อนและใช้เวลานาน อันดับ 2 ภาวะหมดไฟ สถิติพบว่า 54% ของศิลปินดิจิทัลหมดไฟภายใน 2 ปีแรกของการทำงานเต็มเวลา แรงกดดันจากเดดไลน์ความคาดหวังและการทำงานต่อเนื่องอาจทำให้หมดแรงบันดาลใจบางคนหยุดวาดไปนานหรือเลิกวาดถาวร อันดับ 1 รายได้ไม่มั่นคง สถิติรายงานว่า 63% ของนักวาดฟรีแลนซ์มีรายได้ไม่แน่นอนและ 28% เคยมีรายได้เป็นศูนย์ในบางเดือน แม้ฝีมือดีแค่ไหน แต่ถ้ารายได้ไม่พอเลี้ยงชีพก็อยู่ในวงการได้ยาก ปัญหานี้เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้นักวาดจำนวนมากต้องเปลี่ยนอาชีพ